ฮอต ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
Introducing you with the new contemporary resort in Buriram province. Come and enjoy fascinating vacation and discover our new learning center at Play La Plern Boutique Resort and Adventure Camp. Chilling by the nature, refreshing your soul, and enjoy combination of our learning center at Play La Plern Boutique Resort and Adventure Camp, Buriram.
ช่วงนี้ขอขอบคุณ ริชเชส งานวันเกิดใครๆ ก็ใช้ ริชเชส พร้อมเสิร์ฟเค้กและเบเกอรี่แสนอร่อย ใหม่สดทุกวัน โทร ศูนย์ สองหกแปดสอง สามศูนย์สามศูนย์ สาวหมวยสุดมั่นที่มีพลังเต็มเปี่ยมสำหรับการทำงานอยู่เสมอ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ Working Woman คนเก่งคนนี้ Play at Work ได้ทุกวัน ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
กลับมาพูดคุยกับอีกช่วงหนึ่งของรายการนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะเราได้พูดคุยกับ เอ่อ working woman คนเก่งนะคะในสายงานของผู้ประกาศข่าวค่ะ ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนโหมดมานั่งพูดคุยกับ working woman อีกคนหนึ่งนะคะ ที่มาจาก CenterPoint Entertainment ค่ะในตำแหน่ง IMC Supervisor ขอต้อนรับลูกหยีหทัยรัตน์โชครุ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Nation นะคะ
ค่ะ
อันดับแรกค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสรู้จักกับลูกหยีก่อนเลย
ก็ลูกหยีนะคะ ปัจจุบันก็ทำงานในตำแหน่ง IMC Supervisor นะคะ CenterPoint Entertainment ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ไอ เอ็มซี
อืม
จริงๆ คืออะไร จริงๆ ไอ เอ็ม ซี ก็คือ Inter- Integrated Marketing Communication นะคะก็จริงๆ
ค่ะ
แล้วเนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่าจริงๆ CenterPoint Entertainment เราเนี่ยเป็น Entertainment Business ครบวงจรนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ Magazine อ่ะขายนิดนึง Touch Magazine เท็น Magazine นะคะ
อา ค่ะ
มีวิทยุ เอส โอ เอส Radio แล้วก็เป็นวิทยุออนไลน์อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดมาเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็จะเป็น G Live นะคะ แล้วก็รับงานพวกทีวี Production แล้วก็มีสตูดิโอให้เช่าทั่วๆไป
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของอิเวนต์ล่ะคะทำด้วยไหม
อีเวนต์ก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมครบวงจรเป็น
ค่ะ
ไอ เอ็ม ซี ค่ะ
อืม ค่ะ ฟังดูแล้วงานน่าสนุกจริงๆเลยนะคะ แล้วอย่างงี้เราแบ่งเวลาในเรื่องของการทำงานในแต่ละวันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆลูกหยีจะเป็นคน plan งาน คือเราก็จะมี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 โน้ตมีมี things to do ใช่ไหมคะ plan งานว่าทุกๆวันเนี่ยเราจะทำอะไรก่อนหลังงานก็ต้องมี deadline ของมันถูกไหมคะเราก็แบบตื่นมาเราก็จะติ๊กติ๊กไว้เลยเช้านี้ต้องต้องไปไหนไปไหนทำอะไรไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืองานเราไม่หยุดนิ่งงานเราต้องแบบออกไปข้างนอกตลอด
ค่ะหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วแน่นอนว่าจะต้องมีบางโหมดแหละที่จะต้องมาเหมือน
อืม
reboot energy เราแบ่งเวลาท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
อ่า ก็จริงๆก็เป็นคนถ้าว่างเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นค่ะเที่ยวมีสองแบบคือถ้าจะเป็นเที่ยวในประเทศส่วนใหญ่เนี่ยถ้าว่างปุ๊บจะไปเลยจะไม่ค่อย plan ก็คือแบบอยากไปไหนทะลงทะเลไปไหว้พระอะไรเงี้ยก็ไปแต่ถ้าแบบเที่ยวที่ plan ก็จะเป็นเที่ยวต่างประเทศจริงๆก็ก็คงจะ plan เหมือนคนทั่วไปว่าแบบเหมือนให้ให้รางวัลกับชีวิตตัวเองแบบปีหนึ่งก็ไปสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วในส่วนของแรงบันดาลใจบ้างเวลาที่เราไปเที่ยวก็ดีหรือว่าไปทำงาน
ค่ะ
เราได้แรงบันดาลใจอะไรจากการท่องเที่ยวบ้างคะ
อู้จริงๆมีเยอะมาก คือเราไปท่องเที่ยวเหมือนเราไปเปิดแบบไอเดียอะไรใหม่ๆที่แบบว่าเหมือนไม่ได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกคืองานลูกหยีมันเป็นงานคิดงานวางแผนแล้วเราก็ต้องแบบ ตามเทรนด์เพราะเทรนด์มันไปเร็วมากอย่างนี้ถูกไหมคะนอกจากว่าสมัยสมัยก่อนอาจจะแค่แบบเข้าอินเทอร์เน็ตแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีทั้งแบบสมาร์ทโฟนมีอะไรเยอะแยะมากมายเวลาเราไปเที่ยวเราบางทีเราก็ต้องแบบใช้ของพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเหมือนมันมันไปเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะประเทศไหนที่ไปแล้วประทับใจแล้วก็ในประเทศไปที่ไหนแล้วประทับใจบ้างคะ
จริงๆเที่ยวเมืองไทยก็ประทับใจหลายที่เนาะแต่ถ้าเอาแบบว่าไปที่บ่อยๆก็น่าจะเป็นหัวหิน